ลูกค้ามาจัดโช้คโซนิกนะครับชุดสีจะเหลือสีขาวสีแดงแล้วก็สีน้ำเงิน
เอาแค่นี้ก่อนนะ
ได้ครับนี่ครับ ลูกค้ามาจัดชุดล้อโช้ค
โอนได้ไหมคะ งวดหน้ามาใหม่ หนูว่าพี่เขาถามอะไร
โอนโอนหรือว่าจ่ายค่ะ
โอนหรือว่าสดครับ
โอนเหลือสด
เงินสด
เงินสดครับอ่าน้องจะได้จดทุกเล่มครับ นี่นะครับนี้ ได้ สายในที่ลวดได้ล้อนะครับมาจากไหนครับเนี่ย
จากชัยนาท
ชัยนาท
อ๋อใช้นั่นอยู่ในเมืองเหรอครับหรืออยู่ไหนเอ่ย
อยู่นอกเมืองอีก
อ๋อ นี่ นี่นะครับลูกค้ามา <laughs> ได้ล้อไป ได้โช้คนะครับ ได้เอิญตังค์ให้ ขาดอะไรก็วิ่งมาดูเอาครับ
จ้ะเดี๋ยวมารอบใหม่รอบใหม่รอบหน้า
ได้ครับได้ครับวิ่งมาได้
สาย
ร้อยแปดสิบบาท
สายเบรกเนาะพี่
ใช่
สายเบรก
เออสายเนี่ยสายแปดจุดหนึ่งนี่ก็ได้เขียนอย่างนี้ก็ได้ นี่นะครับให้น้องเลือกของก่อน นี่มาเต็มที่ถือเองนะครับเพื่อ
อยากอยากได้ก็ถือเอง
ใช่ถือเองถือเองแม่ซื้อให้แล้ว
เอามากครับพี่
<laughs> ขอบคุณมากครับผมลาครับผมลาครับ
จ้าจ้า
ครับ นี่นะครับวันนี้คุณแม่พามาซื้อของนะครับผมได้หลายอย่างเลยใช่ไหมเอิญ
ใช่ค่ะ
อืม ไป